สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะทุกคนค่ะมาค่ะวันนี้นะคะเราจะทำลัคนาราศีพิจิกนั่นเองนะคะลัคนาราศีพิจิกหรือว่าแมลงป่องนั่นเองนะคะสัญลักษณ์ดาวพระเกตุจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกเมื่อดาวเกตุเข้าสู่ราศีกรกฎราศีกรกฎเป็นธาตุน้ำนั่นเองนะคะทุกคนค่ะและก็โคจรเข้าภพสุภะของคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกนั่นเองเข้าภพสุภะของคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกจะเกิดอะไรขึ้นคะภพสุภะความวุ่นวายในเรื่องครอบครัวนะคะความวุ่นวายในเรื่องครอบครัวสุภะก็คือคนในครอบครัวจะสร้างความวุ่นวายให้กับคุณ3วันดี4วันร้ายเหมือนไบโพล่ายังไงอย่างนั้นแหละค่ะนะคะสำหรับคนที่เกิดชาวพิจิกช่วงเวลาแห่งดาวเกตุย้ายเข้าภพสุภะของคุณนะคะแล้วสิ่งใดเล่านะคะจะทำให้ คุณแล้วสิ่งใดเล่านะคะจะทำให้คุณปลดล็อกในเรื่องครอบครัวของคุณได้นะคะทั้งที่บางทีเขาก็ไม่ได้อยากสร้างปัญหาให้กับคุณนะคะแต่มันเป็นช่วงระยะเวลาเขาเรียกว่าจังหวะชีวิตดาวเกตช่วงเวลาถ้าคุณเกิดลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกก่อนนอนนะคะให้คุณสวดมนต์ก่อนนอนคุณอยากมีโชคมีลาภใช่ไหมคะคุณก็สวดมนต์ก่อนนอนแล้วก็แผ่เมตตาให้กับตัวเองแล้วก็แผ่เมตตาให้กับนะคะญาติของคุณนั่นเองนะคะทุกคนค่ะญาติทุกคนเลยนั่นเองนะคะแล้วคุณจะดีมีความสุขแล้วก็สวดมนต์ให้เทวดาของคุณขอพรจากเทวดาของคุณแล้วคุณจะฝันแม่นคุณจะมีลางสังหรณ์นะคะคุณจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำเพราะอะไรเราถึงบอกว่าให้คุณไหว้พระสวดมนต์เพราะลางสังหรณ์ของคุณจะนำพาฝันดีของคุณนั้นนะคะจะนำพาโชคลาภให้กลายเป็นจริงให้คุณได้บังเกิดโชคลาภแบบฟุกๆแบบน่าอัศจรรย์แบบน่าเหนือความคาดหมายนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกนั่นเองแม้ว่าจะตกภพสุภะนะคะเกี่ยวกับญาติพี่น้องนะคะเกี่ยวกับคนในครอบครัวก็ตามนะคะ3วันดี4วันนะคะร้ายก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะทำตัวให้มีความสุขก็พอค่ะและนับจากนี้เมื่อดาวพระเกตุย้ายเข้าเรารู้ก่อนรับก่อนสวดมนต์ไหว้พระสวดคาถามหาจักรพรรดิก็ได้นั่นเองนะคะแล้วคุณจะมีแต่โชคลาภเข้ามานั่นเองค่ะต่อค่ะจะเกิดอะไรกับขึ้นกับคุณสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกรราศีพิจิกค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ หัวใจดวงใหม่นะคะ หัวใจถวายธรรมะค่ะ นี่คือความสุข จะมีคนมามอบความสุขให้กับคุณ คุณต้องรักตัวเองให้เป็น อย่าเอานะคะ ครอบครัวเป็นสนามอารมณ์ของคุณนะคะ ทุกคนก็มีความทุกข์เหมือนกัน บางสิ่งบางอย่างเขาก็ไม่อยากสร้างความทุกข์ให้กับคุณหรอกค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วการงานของคุณจะเจริญรุ่งเรืองนะคะ การที่เข้าภพศุภะคุณมีความสุขอยู่แล้วในเรื่องการงาน แล้วชีวิตในเรื่องการงานของคุณจะเจริญรุ่งเรือง ความสุขครั้งใหม่จะนำพานะคะ ความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการงานของคุณโคตรโดดเด่นเลยค่ะ แล้วความรักของคุณจะมีคนมามอบโอกาสดีให้กับคุณนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิก หรือนะคะ ชาวพิจิกนั่นเองนะคะ ดูได้ทั้งสองแบบนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราอ่านให้ทั้งสองแบบ ถ้าคุณถูกจริตกับอันไหน คุณก็ดูอันนั้นนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ King of Cup ก้าวไปสู่บันไดที่คุณปรารถนาความสุขของคุณ นะคะ คุณปรารถนาว่าคุณอยากเป็นผู้ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ King of Cup นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จธุรกิจการงานของคุณ คุณไปดีลงานอะไรไว้ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ คุณจะประสบความสำเร็จทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เหมือนพิธีกรผู้อ่านข่าว เหมือนคุณพุทธะใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คุณจะเป็นคนประสบความสำเร็จทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังแบบนั้นแหละค่ะ นี่คือความสำเร็จของคุณ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณมีบารมี ใครๆต่างก็เมื่อบารมีมา ใครๆต่างก็เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวคุณ นี่แหละค่ะ การที่มีบารมี เราพูดอะไรใครก็เชื่อมั่น ใครก็ศรัทธา แล้วอะไรนี่ค่ะ นี่คือ Six of Wands ธุรกิจการงานของคุณจะมีความโดดเด่น ใครก็อยากนะคะทำธุรกิจร่วมค้ากับคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Queen of Swords โลกใบใหม่ของคุณเกิดแล้วบารมีของคุณ โลกนี้เป็นของคุณค่ะ นี่คือ Queen of Swords นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิง นะคะ นับจากนี้ความวุ่นวายในครอบครัวปล่อยวางค่ะ แล้วก็อย่าลืมสวดคาถามหาจักรพรรดิคุณจะได้เป็นเหมือนจักรพรรดิดี ความเมตตา ความกรุณาของคุณ ความเป็นคนที่เป็นคนที่มองโลกกว้าง คุณไม่ได้มองแคบๆ คุณมองหาโอกาสให้ตัวเองเสมอ คุณไม่รอให้เวลาหรือโชคชะตามากำหนดในชีวิตคุณนับจากนี้โอกาสใหม่ๆ ทางด้านบารมี เมื่อบารมีเข้ามาถึงจงรับบารมีนั้นเสีย นั่นเองก็คือสวดคาถามหาจักรพรรดิเท่านั้นเองค่ะ ภพสุภะสุภะแล้วไงนะคะ ถ้าคุณสวด สวดบทบารมีนี้จะมีแต่ความยิ่งใหญ่เข้ามาสู่ตัวคุณและครอบครัวของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องมูเตลู มูเท่านั้นค่ะนะคะ มูเท่านั้นนะคะ ยิ่งคุณมูเท่าไหร่ ความสุขก็จะเข้ามาหาคุณ ครอบครัวของคุณจากที่เคย 3 วันดี 4 วันร้าย ก็จะกลับไปเป็นความสุขเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณ นั่นเองญาติพี่น้องที่มาสร้างความวุ่นวาย ปล่อยวางค่ะ แล้วเขาจะไม่มากวนใจ กวนจิต กวนใจคุณต่อไปค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้การงานของคุณโดดเด่นมากนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้คุณแล้ว พระมหาจักรพรรดิ คาถามหาจักรพรรดิสำหรับคุณที่อยากมีโชค เวลานะคะ ตอนนอน ตอนไหนก็ได้ที่คุณนึกถึง คุณสวดได้เลยค่ะ ยิ่งถ้าคุณนอนหลับคุณจะฝันแม่นมาก ฝันนั้นจะนำพาให้เป็นเรื่องจริงของคุณภายใน 85 ภายใน 58 วันนี้ฝันสิ่งที่คุณฝันมันจะกลายเป็นจริง และจะนำพาโชคลาภมาสู่ตัวคุณและครอบครัวของคุณนั่นเองค่ะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิก หรือราศีพิจิกนั่นเองนะคะ นี่เราจะให้บทสวดมนต์ทุกคนนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ทุกลัคนาราศี เพราะทุกลัคนาราศีจะได้บทสวดมนต์แตกต่างกันไปนั่นเองนะคะ เพราะแต่ละคนบุญบารมีไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิก หรือราศีพิจิกนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ในโอ้คุณนอนไม่หลับ คุณมีความเป็นกังวล คิดหน้าคิดหลังเป็นกังวลจนนอนไม่หลับบางคนไม่สบาย นับจากนี้คาถามหาจักรพรรดิจะคุ้มครองคุณ จากร้ายจะกลายเป็นดีคำว่าจักรพรรดิมันยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะคะ ตัวตนของคุณนับจากนี้ดาวพระเกตุคือดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวแห่งนะคะ มนุษย์และโลกวิญญาณเชื่อมต่อกัน สิ่งที่คุณอ่อม สิ่งที่คุณยม สิ่งที่คุณคิดไปคิดมา คิดโน่นคิดนี่ คิดจนนอนไม่หลับนะคะ คิดจนฟุ้งซ่าน นับจากนี้คุณสวดมนต์ก่อนนอน นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูนะคะ แล้วคุณจะเจอสิ่งใหม่ๆ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปทันทีนะคะ เปลี่ยนไปนะคะ อย่างที่คุณไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนได้ด้วยคาถาแบบนี้เองเหรอ จนคุณจะอึ้งในคาถานี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้เตรียมตัวเฉลิมฉลองสิคะ คุณจะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้ เหมือนเทวดามาช่วยปลดล็อก เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ องค์ยิ่งใหญ่มาช่วยปลดล็อกคุณ ให้หลุดพ้นจากบ่วงบ่วงนี้ เหมือนคุณแก้บ่วงบ่วงนี้ได้ ความสุขครั้งใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณ เตรียมตัวเฉลิมฉลอง งานแต่งงาน หรือความสุขอะไรในธุรกิจการงานของคุณ ในครอบครัวของคุณ ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุข พี่รักน้อง น้องจะรักพี่ ญาติพ่อแม่จะรักกัน พ่อแม่กับพ่อแม่ก็จะไม่ทะเลาะกันให้ลูกเห็น พ่อแม่ก็จะกลับมารักกัน ลูกก็จะเป็นลูกที่ดีนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คนลัคนาราศีพิจิกกำลังจะได้รับธุรกิจการงานไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ถ้าคนโสดนะ คุณจะมีคนมามอบความสุขให้กับคุณ มามีคนมายื่น ทำให้หัวใจของคุณกลับมาเป็นสีชมพู คนในองค์กร คนในสถานที่ทำงานคุณนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วคุณจะเจอความรักในที่ทำงานนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Ten of Swords ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะคลี่คลาย ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจบแล้วค่ะนะคะ นี่คือ10ดาบนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคุณสวดมนต์คาถานี้ชีวิตที่นะคะ คุณเจอมาปัญหาในเรื่องการงานหรือปัญหาสุขภาพร่างกายของคุณนะคะ จะเจอหมอที่ดีจะรักษาหายนั่นเองนะคะ นับจากนี้ เข้าพบสุภะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายด้วยคาถามหาจักรพรรดินั่นเองค่ะ แล้วถ้าคุณมีอาการเจ็บป่วย คุณก็สวดคาถาหมอชีวโกฏหลวงพ่อชีวโกฏนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ในเรื่องการเงินคุณไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องการเงินเลยค่ะ Two of นะคะ Two of Pentacles การเงินของคุณจะมีความโดดเด่น จะพุ่งทะยานขึ้นมา อยู่ดีๆ การเงินเข้ามาเหมือนมหาจักรพรรดิคำว่าจักรพรรดิจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาจริงไหมคะ นั่นแหละค่ะ แล้วถ้าเป็นเรื่องสุขภาพร่างกาย คุณไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ จะเจอหมอดี หมอวิเศษ เจอหมอแมะก็ได้นะคะ อาจจะเป็นหมอแมะที่ช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บของคุณก็ได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 และดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว โชคลาภจะเข้ามาหาคุณ คุณจะมีโชคลาภนะคะ ฝันของคุณจะแม่นยำ ลางสังหรณ์ของคุณจะแม่นยำนะคะ บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะมาในรูปแบบในความฝันนะคะ เพราะว่าเมื่อคุณหลับความหลับลึกนั่นแหละค่ะ จะนำพาให้คุณได้รู้บางสิ่งบางอย่าง และเมื่อคุณตื่นขึ้นมา คุณจะกลับว่าเฮ้ยนี่มันคือเรื่องจริงเหรอ นี่คือชะตาฉันจริงๆเหรอ ฉันมีโอกาสได้รับสิทธิ์นี้ด้วยเหรอ มันจะเหมือนราวปาฏิหาริย์แบบไม่คาดฝัน นั่นเอง โชคลาภก็จะมาแบบฟุกๆ โชคลาภก็จะมาแบบไม่คาดฝัน นั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เกิด นะคะ ลัคนาราศีพิจิก หรือคนที่เกิดราศีพิจิก ดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้คุณท่องคาถาจักรพรรดิไว้นะคะ ทั้งปีเลยก็ได้ว่าได้นะคะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จทั้งปีนั่นเองนะคะ นี่คือโชควาสนาของคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิก หรือราศีพิจิกนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือโลกใบใหม่ของคุณการงานของคุณนับจากนี้ Lucky in Love and Lucky in Game สิ่งที่คุณปรารถนาโลกใหม่ๆในด้านการงานนะคะ อาจจะเป็นโลกออนไลน์อีกแบบหนึ่ง การงานของคุณจะมีรูปแบบที่หลากหลาย คุณจะไม่มีเวลาเพ้อฝัน คุณจะไม่มีเวลาเป็นของตัวเองอีกแล้ว เพราะอะไรคะ ความสุขของคุณจะมีความสุขทั้งเรื่องการงาน การเงินความคิดฟุ้งซ่านจะไม่เกิดกับคุณแน่นอนค่ะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิก ความวุ่นวาย เครือญาติที่มาสร้างความวุ่นวาย คุณจะเปลี่ยนแปลงเครือญาติให้มาเป็นผู้ช่วยงานของคุณก็ได้นะคะ เพราะงานของคุณจะเข้างานเข้าแบบรัวๆงานเข้าแบบจุกๆการเปลี่ยนแปลงนี่แหละค่ะ เทวดาให้โชค เทวดามาพลิกชีวิตนะคะ ดาวพระเกตุมาพลิกชีวิตให้ร้ายกลายเป็นดีนั่นเองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ 58 วันนี้ช่วงเวลาแห่งคุณนะคะ จะต้องตักตวงความสุขเอาไว้ให้เยอะๆ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ชีวิตของคุณจะได้รับเป็นอิสระนะคะ นับจากนี้นี่คือความสุขครั้งใหม่ของคุณกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ ความเป็นอิสระความ freedom The Fool บางคนจะได้ออกจากงานนะคะ ถึงถ้าไม่ได้ออกจากงานก็จะมีงานใหม่ งานใหม่อาจจะดีกว่างานเก่า งานที่2จะเป็นงานด้านออนไลน์หรือออฟไลน์ หรือว่าธุรกิจที่2ของคุณที่คุณจับอยู่ก็ได้นะคะ คุณจะเป็นอิสระทางด้านความคิดทางด้านอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะหนุนนำให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆ นั่นเองนะคะ นี่คือดาวพระเกตุเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวพระเกตุคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ เมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์โลกวิญญาณกับโลกมนุษย์เชื่อมต่อกันดวงจิตดวงวิญญาณของคุณที่อยู่ตกอยู่ในภพภูมิลำบากนะคะ สิ่งนั้น จะหนุนนำด้วยบุญบารมีของคุณในภพปัจจุบันนะคะ ส่งไปให้เขา เขาได้รับแล้วเขาจะหนุนนำมาให้คุณได้เจอแต่สิ่งดีๆ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ The High Priestess นับจากนี้ The High Priestess ศึกษาเข้าใจข้อมูลนะคะ รู้ตัวตนว่าตอนนี้คุณทำอะไร คุณเป็นคนที่รักพี่รักน้องรักญาติ รักทุกคน ยกเว้นรักตัวเอง นับจากนี้ให้หันมารักตัวเองบ้างก็ได้นะคะ เข้าใจตัวเองนะคะ อย่าเป็นคนที่เข้าใจคนอื่น เรารู้ว่าคุณเป็นคนที่ใจดีและเข้าใจคนอื่นมากพอแล้ว นับจากนี้คุณสมควรจะเข้าใจตัวเองและนะคะ รักตัวเองให้มากกว่าที่รักคนอื่น เห็นแก่ตัวบ้างก็ได้ อย่าเป็นคนดีเกินไป จำไว้นะคะ โลกไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นคนดีมากเกินไป เขาจะคิดว่าเราฉลาดน้อย นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ The Devil นี่แหละค่ะนะคะ เพราะคุณเป็นคนใจดีนี่แหละค่ะ ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ คุณเป็นคนที่มีอารมณ์สองบุคลิกภาพ ดีมาก็ดี ดีร้ายก็ดี นั่นเองนะคะ คุณเป็นคนแบบนี้ มาดีมาร้ายคุณก็ได้ทุกรูปแบบ บางทีก็โมโหอยู่ดีๆ ก็เป็นคนแบบเหมือนช่วงเวลาจะเป็นปจด นั่นแหละค่ะ บุคลิกคุณจะเป็นแบบนั้นแหละค่ะ นับจากนี้สิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับคุณ ให้ระวังเรื่องอารมณ์เท่านั้น นั่นเองนะคะ และก็ความลุ่มหลง ความมัวเมา ความเชื่อคนง่าย นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Seven of Swords บางสิ่งบางอย่างนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามาหาคุณ เวลาให้คุณนอน เรารู้ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ เป็นเรื่องที่ไม่ดี เป็นเรื่องที่ธุรกิจสีเทาหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ที่จะมีคนชักชวนเข้ามาชวนคุณให้ทำธุรกิจสีเทา หรืออะไรที่มันไม่ค่อยจะสวยงาม ให้คุณหลีกเลี่ยง ถ้าคุณหลีกเลี่ยงหรือปฏิเสธไม่ได้ วันนั้นให้คุณสวดมนต์ นะคะ แผ่เมตตา แล้วก็นะคะ สวดมนต์พระมหาจักรพรรดิ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายได้นั่นเองนะคะ หรือธุรกิจที่คุณทำแล้วยังไม่สำเร็จ ไม่อยากบอกใคร ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ใช่ธุรกิจสีเทา นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 โลกใบใหม่ของคุณเกิดแล้ว ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ธุรกิจการงานของคุณ The Emperor นะคะ แล้วนี่คืออะไรคะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ Ten of Pentacles การเงิน 10 เหรียญ นับจากนี้ธุรกิจการงานของคุณถ้าเป็นธุรกิจทางด้านออนไลน์หรือออฟไลน์เป็นงานที่2 ถ้างานที่2เกี่ยวกับนะคะ ดอกไม้นานาพันธุ์หรืออะไรก็ตามที่คุณวางแผนไว้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณรักตัวเองนะคะ อย่าเชื่อคนง่าย ให้เชื่อมั่นและศรัทธาตัวเอง ธุรกิจการงานที่2จะนำผลประโยชน์ทางด้านการเงินรวยเหลือๆรวยล้นเมื่อเงินเข้ามาในกระเป๋าคุณ คุณคือจักรพรรดินั่นเอง ยิ่งคุณสวดคาถามหาจักรพรรดิการเงินคุณจะหลั่งไหลเข้ามา นี่คือโชคลาภสิ่งที่คุณจะได้นั่นเอง แต่ที่สำคัญอย่าหลงเชื่อคนง่ายนั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวนั่นเอง คนพิจิกนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้ความสุขจะเข้ามาหาคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแต่นี่คืออะไรคะ King of Swords นะคะคุณเป็นคนมีบารมีมากคุณคิดจะทำสิ่งใดสิ่งนั้นจะต้องเบ็ดเสร็จเด็ดขาดสิ่งนั้นจะต้องละเอียดสิ่งนั้นจะต้องสวยงามสิ่งนั้นจะต้องสวยหรูนี่แหละค่ะตัวตนของคุณและมันอาจจะทำให้ใครบางคนเขาอาจไม่ชอบสิ่งที่คุณเป็นคนตรงๆแบบนี้แหละค่ะมีหลายคนนะคะที่ไม่ชอบความเป็นที่เป็นคนตรงๆแบบคุณเพราะฉะนั้นให้คุณรู้ว่านะคะอย่าคิดว่าคุณไม่มีศัตรูศัตรูอาจมาในรูปแบบมิตรก็ได้นั่นเองนะคะนี่คือความสำเร็จของคุณบารมีของคุณบางคนคุณจะได้รับอิสระบางคนนะคะจะได้ออกมาเป็นนายของตัวเองนั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะดีดีดีนะคะจักรพรรดิก็ยังไงก็คือจักรพรรดินี่คือความสุขที่คุณจะได้รับสำหรับคนที่เกิดนะคะลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกนะคะธาตุน้ำแมลงป่องนั่นเองเดอะซันณช่วงเวลานี้ชีวิตของคุณมีแต่ความรุ่งโรจน์นะคะสิ่งใดที่ญาติพี่น้องมาทำให้คุณวุ่นวายหัวใจมาทำให้สมองคุณเบลอหรือมาทำให้อารมณ์คุณหงุดหงิดปล่อยวางค่ะนะคะแล้วก็ทำลันล้าไปค่ะนะคะถ้าคุณปล่อยวางเรื่องพี่น้องที่มาสร้างความวุ่นวาย3วันดี4วันร้ายอะไรก็ตามแต่นะคะถ้าคุณปล่อยวางได้ความสุขจะเข้ามาหาคุณนี่คือเดอะซันความสำเร็จ ชื่อเสียงเงินทองคุณปรารถนาสิ่งใดเล่าคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่ ดาวพระเกตุนะคะเข้าพบสู่สุภะของคุณสุภะก็คือความสุขกับญาติพี่น้องนะคะแต่ว่ามันมีดาวเสาร์อยู่ด้วยนั่นเองก็เลยเป็นแบบว่ามีความวุ่นวายเข้ามา3วันดี4วันร้าย3วันดีเดี๋ยวก็ทะเลาะ4วันดีก็ดีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นให้คุณตั้งรับไว้เลยค่ะต่อค่ะ Seven โฟกัสที่เรื่องงานค่ะคุณจะได้เจองานที่ท้าทายนะคะ Seven of Wands ธุรกิจการงานที่ท้าทายธุรกิจใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนะคะคุณจะเจอโลกใบใหม่ของคุณโลกที่คุณปรารถนาโลกที่คุณใฝ่ฝันนั่นเองนะคะสิ่งใดที่มันเป็นของคุณมันก็เป็นของคุณโลกรูปแบบใหม่ๆนะคะธุรกิจการงานใหม่ๆมันจะเชื่อมต่อให้คุณได้มีโอกาสทำ relationship กับหน่วยงานต่างๆกับองค์กรต่างๆนะคะสิ่งที่คุณไม่คิดว่าคุณจะได้เจอคุณก็จะได้เจอโลกใบใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกหรือคนที่เกิดพิจิกนั่นเองนะคะธุรกิจการงานจะเป็นธุรกิจการงานที่ท้าทายธุรกิจใหม่ด้วยซ้ำบางคนเป็นธุรกิจเก่าก็ได้นะคะเป็นธุรกิจเก่าก็ได้แต่ว่ามันจะเกิดโอกาสใหม่ๆทางเลือกใหม่ๆให้คุณได้มีโอกาสเลือกอีกหนึ่งช่องทางนั่นเองนะคะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ สาธุสาธุนับจากนี้นะคะ แม่หมอทำไมแม่หมอตื่นเต้นจังทั้งที่ แม่หมอถ้าแม่หมอเปิดไพ่อะไรที่มันได้ไพ่ดีๆ แม่หมอจะมีความสุขมากๆนั่นเองนะคะ นี่คือ Seven of Pentacles รวยรวยเหลือๆรวยล้นรวยฉ่ำๆนะคะ ถ้าคุณมีคู่นะคะ สามีของคุณนี่โอ้โหทำแต่งานนะคะทำแต่งานแต่เงินเนี่ยให้คุณเก็บนะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่ง หางานเก่ง แต่ว่านะคะไม่ค่อยจะสนใจเรื่องพวกเงินทองเท่าไหร่จะให้ภรรยาเก็บนั่นเอง แต่ถ้าเป็นคนโสดนับจากนี้นะคะ ชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขภรรยาของคุณ คุณได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริงนั่นเองนะคะ คุณสามีและภรรยาเพราะอะไรคะ นี่คืออะไรคะ Queen of Swords นี่คือ King of Swords บารมีเท่าเทียมกันนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วคุณจะมีเงินเก็บเงินออมธุรกิจของคุณนะคะ ธุรกิจของคุณลูกหลานของคุณจะมีแต่ความสุข คุณอาจจะเอาลูกหลานของคุณ ญาติเครือญาติของคุณมาทำในองค์กรของคุณก็ได้นั่นเองนะคะ 58 วันนี้อะไรใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับคุณแบบเซอร์ไพรส์แบบไม่ทันตั้งตัว การเกิดครั้งนี้หมายความว่าจะมีแต่ความสุข และบางครั้งก็มีความที่มันจะทำให้อารมณ์คุณขุ่นมัวก็มีบ้างนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Knight of Wands นะคะ บางคนนะคะ Knight of Wands ความสุขครั้งใหม่ อย่ายึดติดบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในเรื่องการงานห้ามยึดติดนั่นเองนะคะ เพราะการยึดติดมันจะไม่ทำให้เราพัฒนา มันจะทำให้เราอยู่กับที่สินค้าของเราจะไม่เป็นที่นะคะ โปรดปรานของคนอื่นนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ เดี๋ยวไงต่อคะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 ธุรกิจคุณได้จับธุรกิจใหม่แน่นอนค่ะ บางคนนะคะ คุณได้จับนี่คือ The Star สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น นะคะ ชีวิตใหม่ ความรักครั้งใหม่ ความสมบูรณ์แบบในชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณจะสวย คุณจะมีออร่า ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณจะมีความสวยความ sex appeal ในตัว แล้วความรักครั้งใหม่ก็จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 58 วันนี้นะคะ คุณเป็นลูกรักเทวดา ไม่ใช่เทวดาธรรมดา คุณคือลูกรักจักรพรรดิให้สวดมนต์พระมหาจักรพรรดิตลอดทั้งปียิ่งดีนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกนั่นเองค่ะ รวยเหลือๆรวยล้นๆรวยฉ่ำๆจัง ถ้าใครเป็นคนโสด คุณจะมีคนมามอบโอกาสดีๆให้ และที่สำคัญถ้าใครนับถือพระพิฆเนศให้คุณไปถวายดอกชบาให้องค์พิฆเนศนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในทุกอย่างสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิก เพราะแต่ลัคนาราศีเราจะให้บทสวดมนต์ไม่เหมือนกันนั่นเอง วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ